แม่บรรยากาศสวยงามนะครับ ไปต่อครับ นี่เดินไต่แบบใยแมงมุมนะครับ ฐานพวกคนเล่นกิจกรรมพวกบริษัทเนี่ยผมว่าจะเกณฑ์บริษัทเราแล้วเข้าไปพักกับเขาอยู่นะ ผมว่าได้บรรยากาศดีนี่มี ATV ด้วย นะครับมีการละเล่นมีอะไรอยู่
อืม รถตรงนี้ขับฟรีไหมครับหรือเสีย
อันนี้เสียตังค์ครับ
เสียตังค์ใช่ไหม
เพราะเขาจ่ายค่าน้ำมันก็เลยเสียตังค์แต่ก็บอกว่าเขาพาเข้าไปลึกๆนะ พาเสร็จแล้วไปถีบลงกลางเขาอะ <laughs> ไม่ใช่กลับมาครับ พากลับมาแม่เขาก็นำขับไปขับมาอยู่นะ นี่เห็นไหมทางลาดลงไปสวยงามนะครับ ไปต่อครับ แม่ผมมีถ่ายรูปสัมภาษณ์ตัวเจ้าของมาด้วย
อืมครับ
เดี๋ยวต้องไปฟังนะครับ นี่ภาพกลางคืนนะครับ ไปสัมภาษณ์นี่อาหาร โอ้โหนี่ผมบอกเลยว่า ตอนมาตั้งนี่แบบ กลิ่นหอมลำจนใจ พอตั้งแป๊บเดียวกลายเป็นเหลือจานเปล่าเลยนะ อร่อยมาก อร่อยเยอะนี่กลายเป็นจานเปล่าเห็นไหมแป๊บเดียวครับ อัตโนมัติมันหายไปไหนเสกเข้าท้องหมดเลยนะครับ ก็อาหารถือว่ารสชาติดีอร่อยจริง ๆ นะครับมาเราต้องไปชมไอ้นี่ดีกว่า
ครับ
ไปชมรูปตอนนี้ผมไปสัมภาษณ์เจ้าของเป็น CEO รูปหล่อคุณเอกชัด
อืมครับ
มา CEO ที่นี่นะครับเขาก็มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ไปชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราออกมาเป็นเรียลลิตี้นะครับ เป็นช่วงที่เป็นเคล็ดลับ ของ CEO นะครับ ช่วงนี้แน่นอนครับ รีสอร์ทต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็มีมากมาย และก็สถานที่นี้ก็เป็น รีสอร์ทอีกที่หนึ่งที่เคยเอามาออกแล้ว แต่วันนี้ เข้ามาเยี่ยมชมกันสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายนะครับ ทาง CEO หนุ่ม คนเดิมครับ หนุ่มรูปหล่อ CEO คุณเอกชัดครับ จากสวนไทรโยค เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ คุณเอกชัดแหมวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้เจอกัน
ครับ
นะครับ วันนี้ผมมาสัมผัสกันแบบธรรมชาติเต็มๆนะ ออกมานอกสถานที่นะครับ
ครับ
เราเคยมาออกอยู่แล้ว แต่ผมยังไม่เข้าใจในบางมุมนะครับ วันนี้ถึงได้เข้าใจและทราบเลยนะว่าที่นี่เนี่ยจริง ๆ ไม่ได้เรียกสถานีท่ากระแสนะ
ครับ
ผมมายืนดูอยู่มันเหมือนเป็นสถานีสวนไทรโยคเลยนะครับ
อ๋อครับ
ของที่นี่เลยเพราะว่ามันมีสถานีเป็นตัวหลักของที่นี่
อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหมครับ คราวนี้ถามว่าประเด็นหนึ่งกิจกรรมของที่นี่เนี่ย adventure เนี่ยมีอยู่10กว่าชนิดเนี่ย ส่วนใหญ่ของที่นี่เนี่ยมันมีอุปกรณ์ในการป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
หนึ่งคือเรามี safety นะครับเป็น safety ที่ได้มาตรฐาน
ครับ ครับ
เป็นบริษัทของอิตาลีบริษัท
ครับ
CAMT
ครับ
นะครับแล้วก็ขายอุปกรณ์ adventure เนี่ยไปทั่วโลก
ครับ
แต่ของเขาเนี่ยจะแพงสักนิดนึง
อ๋อ
อย่างชุดที่เห็นสีแดงเวลาเราเล่นเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยประมาณ5,000กว่าบาท
ครับ โอ้โห
แล้วก็ล็อกตัวสีน้ำเงินเนี่ยล็อกตัวหนึ่ง6,700
โอ้โหเยอะเยอะนะครับ
คือเป็นอุปกรณ์ที่แพงมากใช่ครับผม
กว่าจะครบได้ทั้งชุดนี่ร่วมหมื่น
เกือบ500,000เลยนะ
โอ้โห
เพราะชุดนี้เรามีเกือบ30ชุด
ก็คือเอาง่ายๆรวมครบเบ็ดเสร็จเนี่ยป้องกันเพื่อให้คนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ย safety และปลอดภัยได้สูงสุด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอย่างรอกเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยรอกตัวหนึ่งเนี่ย2,000กว่าบาท
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
อย่างกระโดดหอเราใช้ถึง60ตัว
ครับ
ต่อหนึ่งเส้น
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเงินที่มากในอุปกรณ์ adventure แต่ safe มากครับ
ท่านผู้ชม ผมมาดูเนี่ยมีอุปกรณ์มากมายและการเล่นเครื่องเล่นเนี่ยจริงๆอย่างที่บอก10กว่าชนิดหลายคนอาจจะนึกไม่ออกผมไล่ทีละประเด็นเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูในตอนท้ายนะครับ1สไลด์ลอยฟ้าแม่อันนี้นี่เหมือนต่างประเทศเลยนะแกรนด์แคนยอนนะครับ2ชิงช้าลอยฟ้า
ครับ ใช่ครับ
ประเภทนั่งแล้วลอยเวียงไว้เวียงมาเนี่ยไอ้คำว่าชิงช้ามันชิงช้าสวรรค์
ครับ ครับ
แต่ลอยแล้วเวียงไปเวียงมา
ครับ
โอ้โหผมเห็นแล้ว
เหมือน เหมือนไวกิ้งผสม
ประมาณไวกิ้ง
ครับ ครับ
น่าสนุกมาก และกิจกรรมปีนหน้าผาที่นี่นี่ค่อนข้างที่จะบอกนะ กินหน้าผานี่มันเหมือนหน้าผาจริงนะ
ใช่ใช่ครับหน้าผานี่เราให้ช่างปีนหน้าผาต้นนะครับเป็นนักปีนหน้าผา
ครับ ครับ
1 ใน 10ของประเทศเป็นคนปั้น
ผมยืนดูอยู่นานนะคุณเอกฉัตร
ครับ
ก็ต้องบอกว่า ความที่เราใช้อุปกรณ์ safety เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพนะ
โอ้
ผมเห็นคนข้างล่างยืนเนี่ยแล้วเป็นคนที่คอยให้จังหวะกับคนที่ปีนเนี่ยเพราะผมเข้าใจแน่ๆคนที่มาที่นี่ไม่ใช่มืออาชีพ
ครับ ครับ
ในการปีน
ครับ
คือเอาง่ายๆคนที่มาเที่ยวมาตรงนี้อยากสนุก
ครับ
ผมเห็นปุ๊บบางทีผมยืนดูอยู่เพราะว่าผมเคยไปร่วมกิจกรรมกับเรื่องการปีนหน้าผาอยู่
ครับ
โอ้โหที่นี่ถือว่าฝึกฝนมาดี
โอ้ขอบพระคุณครับ
มีทาซานจำเป็นด้วยประเภทต้องเล่นอะไรอะ
ครับ ไปตามฐาน
ตามฐาน <laughs> โอ้โห
ใช่ใช่ครับ
เยอะมีหลายสิบฐาน
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าดูรูปเดี๋ยวจะต้องเข้าใจถ้าผู้ชมถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเข้าใจเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบ การขี่รถนะครับ ATV ที่นี่ก็มี
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากทีเดียวนะครับและแน่นอนมาที่นี่นะผมมาอยู่ได้ประมาณวันสองวัน เพื่ออะไรครับหลายครั้งบางทีเวลาเราแนะนำรีสอร์ทนะครับหรือห้องพักที่ทางนี้เคย อภินันทนาการให้เราเพื่อไปจัดเล่นในรายการเราเนี่ย อาหารที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมกังวลมากคุณเอกชัย
ครับ
ว่าเอ๊ะอาหารรสชาติจะเป็นยังไงต้องบอกนะอาหารที่นี่นี่ไม่แพ้โรงแรม5ดาวนะ
ขอบคุณ
โอ้จริงๆจริงๆคือเราไม่ได้ชมกันเองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพวกอาหารรีสอร์ทมันจะมีไม่มากอะข้าวผัด ผัดกะเพราต้มยำ ก็คือเป็นอาหารพื้นๆ
ครับครับ
แต่ที่นี่นี่ผมเห็นโอ้โหปลาเป็นปลา
ครับ
เขาเรียกว่าปลาอะไรอะปลาทอดน้ำปลา
ใช่ครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลาหรือปลาอะไรต่างๆรสชาติไม่แพ้ร้านใหญ่ๆ
ครับ
นะครับถือง่ายๆว่าเอาง่ายๆใครมาที่นี่นะ ทานอาหารแล้วเผลอๆจะติดใจการว่ามาที่นี่ตัวจุดเด่นไม่ใช่แค่รีสอร์ทอย่างเดียวนะครับ อาหารเทียบเท่ากับภัตตาคารใหญ่ๆ ไม่แพ้เลย
ครับ
มีคำถามคุณเอกฉัตร
ครับยินดีครับ
กรณีที่อยู่ริมน้ำเนี่ย
ครับ
เวลาเราเล่นน้ำเนี่ย ผมเชื่อว่ามีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่อะครับ อย่างผู้ใหญ่บางทีเจอตะคริวเจออะไรบางทียังอันตรายเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้ากรณีที่เป็นเด็กเวลามาเล่นน้ำหรือผู้ใหญ่เนี่ยเรามีการ์ดดูแลไหม
ถ้าเกิดเป็นการล่องแพเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลบนแพ
ครับ ถือเป็นการ์ดดูแลตลอด
ใช่ครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ลงน้ำตามมาด้วย
อ๋อเอาง่าย
เจ้าหน้าที่ลงน้ำเนี่ยก็คือเราจะอัตราส่วนเนี่ยประมาณ10 ต่อ 1 8 ต่อ 1
ๆโอ้ถือ
สมมุติมีนะเฉพาะในน้ำนะครับแล้วก็ข้างบนอีก
ครับ โอ้ต่างหาก
ฉะนั้นการล่องแพครั้งหนึ่งเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไปประมาณ12คน
ครับ
แล้วก็คนที่ขับเรือเนี่ยจะคอยดูตลอด
แล้วทุกคนต้องใส่ชูชีพไหมครับ
ต้องใส่ชูชีพนะครับ
ถ้าบางคนบอกว่าผมใส่แล้วอึดอัดไม่ใส่
เราไม่ให้ลงเรือ
ว่าโอ้โห
ไม่ให้ไปเล่นเลย
นี่แหละคือสิ่งสำคัญความเข้มงวดนะครับ เป็นเรื่องของการ safety กับความปลอดภัยเพราะผมเจอหลายเหตุการณ์แล้วบางทีเราได้ยินข่าวจากพรรคพวกเราเนี่ย ว่าบางคนคือมีชูชีพอะ
ครับ
แต่พอ ลักษณะของลูกค้าไม่อยากใส่ ก็ไม่อยากขัดใจสุดท้ายเป็นตะคริว
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
มาเจออีกทียังไงทราบไหมครับ3 วันอืด <laughs>
โอ้
คือเรียบร้อยละคือโอ้โหมันลึกลึกมากนะพูดอย่างนี้ลึกมากใช่ไหมแล้วน้ำมันเชี่ยวมาก
ใช่ครับอันตรายครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ห้องพักที่นี่เนี่ยเอาง่ายๆพอมาสัมผัสเราทราบเลยนะครับ ไม่ว่าจะการตกแต่งภายใน อย่างรูปที่เรามีถ่ายไว้นะครับ หรือความหรูหราเนี่ยผมเทียบเท่ากับโรงแรมระดับ 4-5 ดาวนะ
กราบขอบพระคุณ
แล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ย จากที่เราเดิน survey มาอยู่วันสองวันเนี่ย เหมาะกับพวกนักเรียนนักศึกษาหรือบริษัทที่ต้องการกิจกรรมความสมัครสมานสามัคคี
ครับ
จริง ๆ อะไรเป็นไอเดียตรงนี้ครับคุณเอกชัน
คือของเราเนี่ย เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่ฝรั่ง
ฉีกกลุ่มเลยผมเห็นรู้สึกแนวแนว
ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราคือคนไทย
คนไทย
เราเน้นคนไทย
ครับ
แล้วก็คนที่รักความสนุก adventure กิจกรรมสถานที่
ครับ ครับ ครับ
ครับมากกว่าการมานอนเฉยๆ
อืม
เพื่อที่จะมีความสงบอย่างเดียว
ครับ
ครับ
ก็คือง่ายๆ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก
ก็คือกลุ่มเป้าหมายหลักเราก็จะเป็นกลุ่มคนไทยโดยส่วนใหญ่
ใช่ครับหน่วยงานองค์กรห้างร้านราชการบริษัทเอกชน organize
หน่วยงาน โอ้อันนี้เหมาะมาก เหมาะมาก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ และแน่ ๆ ครับที่นี่ถ้ามาเป็นครอบครัว นะครับ เด็กเด็กชอบแน่นอน ผู้ใหญ่ก็ไม่เครียด เนื่องจากว่ากิจกรรมระหว่างเด็กมี กิจกรรมระหว่างผู้ใหญ่มี และก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ธรรมชาติรายล้อมจริง ๆ
อืม
โอ้โห ผมค่อนข้าง ไปเที่ยวมาเยอะนะ
ขอบพระคุณ
คุณเอกชัยผมบอกเลยว่า
เชื่อครับเชื่อเชื่อ
ที่นี่เนี่ย ถือเป็นสถานที่หนึ่งที่ไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวใด ในต่างประเทศและในประเทศหลายที่เลย
ครับขอบคุณ
ผมบอกต้องมาเยี่ยมชมนะครับอ่ะทางนี้มีคำถามถ้าเกิดแฟนรายการเรามาติดต่อได้ที่ไหนครับมีเบอร์ไหมครับ
มีครับเบอร์ 02
เบอร์อะไรครับ 02
967 8181 ถึง 4 ครับ
9
หรือ
967 8181 ถึง
81
4 นะครับหรือ
ใช่ครับ หรือ เว็บไซต์ก็ได้ครับ www สวนไทรโยค
ครับ
.com suansaiyok.com นะครับ
ครับและถ้าแฟนรายการเรามามีส่วนลดมีอะไรให้ไหมครับ
มีส่วนลด 10-50% ครับ
10-50% นะครับพยายามติดต่อเช็ค
อย่าลืมบอกว่ามาจากรายการนะครับ
เงินทองในอสังหามีส่วนลด 10-50% นะครับแต่ย้ำนะครับ confirm ล่วงหน้าเพราะผมเห็นรถลาเวลามานี่น่าจะแน่นกันทุกเที่ยว
โอ้ครับผม
นะครับเอาง่ายๆว่าสถานที่ที่นี่คนมาเริ่มจะสัมผัสธรรมชาติเริ่มจะติดใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามาสำรองที่นั่งสำรองห้องพักนะครับจะได้ไม่เจอปัญหานะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพบกัน เป็นไงครับแม่หลังจากชมไปแล้วสัมภาษณ์กับทาง
ครับ
CEO รูปหล่อแม้หลายคนบอกว่าหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าจะมาเป็นเจ้าของน่าจะเป็นดารามากกว่า
ยังหนุ่มอยู่เลย
ยังหนุ่มแต่เก่งนะมากความสามารถจบป.โทอยู่
ครับ
ครับ
นะครับก็ถือว่า เอาความรู้ตัวเองมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์คุณแม่เขาก็เคยมาออกรายการเราครั้งหนึ่งนะครับแบบที่ทำผมแบบสวยเลยเป็นกระบังเลยนะครับมาเยี่ยมรายการเราอยู่ครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเราจะพามาชมบ่อยๆแล้วมีโอกาสเราก็จะเอาห้องพักมาให้แฟนรายการเราไปเที่ยวฟรีๆกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายนะครับเคล็ดลับความสำเร็จเราไปดูกันครับอาคารรีโนเวท
อืมใช่ใช่ครับ
จะเป็นยังไงต่อ